เรื่องเล่าดวงไฟเล็กๆในความมืด
คืนนี้จะพาทุกท่านไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ผู้คนต้องพึ่งแสงสว่างจากตะเกียงน้ำมันเล็กๆ เพื่อดำรงชีวิตในยามค่ำคืน ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้อย เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็ก เหลือเพียงแม่ที่ทำไร่ทำนาเลี้ยงดู บ้านของน้อยมืดสลัว มีเพียงตะเกียงเก่าๆ ที่น้ำมันรั่วบ่อย จนบางครั้งไฟกระพริบจะดับอยู่รอมร่อ ทุกคืนหลังจากช่วยแม่เสร็จ น้อยจะนั่งก้มหน้าอ่านหนังสือข้างตะเกียง แสงไฟเล็กน้อย ไม่พอจะส่องทั้งห้อง บางทีเขาต้องยื่นนั่งเข้าไปใกล้เปลวไฟจนร้อนผิว เพื่อนๆในหมู่บ้านหัวเราะเยาะบอกว่า เรียนไปก็เท่านั้น เจ้าจนขนาดนี้จะไปมีอนาคตอะไร แต่น้อยไม่โกรธ เขาเพียงยิ้มและพูดว่า แสงเล็กๆนี้อาจพาฉันไปไกลกว่าที่คิดก็ได้นะ แม่ของน้อยมักปลอบลูกว่า ลูกเอ๋ย แสงตะเกียงอาจเล็ก แต่ถ้าใจเจ้าสว่าง ไม่มีความมืดใดจะหยุดเจ้าได้ วันหนึ่ง โรงเรียนจัดสอบปลายปี เด็กหลายคนมีตะเกียงใหม่ๆ ใช้สว่างไสว อ่านหนังสือจนดึก แต่น้อยยังใช้ตะเกียงเก่าไฟริบหรี่ เมื่อวันสอบมาถึง เด็กๆแอบหัวเราะว่า เจ้าแสงริบหรี่คงเขียนไม่ทันหรอก แต่ผลสอบกลับออกมา น้อยได้คะแนนสูงสุดของห้อง ครูบุญมาแปลกใจ ถามว่า น้อย เจ้ามีแสงสว่างเพียงน้อยนิด ทำไมยังอ่านได้เก่งกว่าคนอื่น น้อยตอบอย่างถ่อมตน ครูครับ แสงตะเกียงเล็กๆ ก็เพียงพอถ้าใจเราไม่ยอมแพ้ต่อความมืด ครูบุญมาได้ยินแล้วซาบซึ้งใจ จึงมอบตะเกียงใหม่ให้เขา และบอกว่า น้อยเอ๋ย ตะเกียงดวงนี้ไม่ใช่เพื่อส่องทางเพียงลูก แต่เพื่อส่องที่เจ้ารู้ว่า ความพยายามคือแสงสว่างที่แท้จริง น้อยก้มกราบตะเกียง รู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจครั้งใหญ่ เขายังไม่หยุดพยายาม ยังคงแบ่งเวลาช่วยแม่ ทำงานในไร่ และตั้งใจเรียน เวลาผ่านไป น้อยสอบได้ทุนเรียนต่อในเมืองใหญ่ ก่อนจาก เขาบอกแม่ว่า ผมจะพาแสงตะเกียงนี้ ไปเป็นแรงใจ จนวันหนึ่ง ผมจะกลับมาทำให้หมู่บ้านสว่างไสว แม่ยิ้มทั้งน้ำตา ส่วนเพื่อนบ้านที่เคยหัวเราะ ต่างอึ้งไปตามๆกัน น้อยเรียนต่อจนสำเร็จ และทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้า หลายปีต่อมา เขากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมทีมงาน และติดตั้งไฟฟ้าให้บ้านทุกหลัง คืนแรกที่แสงไฟส่องไปทั่วหมู่บ้าน เด็กๆดีใจ วิ่งเล่น ผู้คนร้องไห้ด้วยความสุข แม่ของน้อยมองไปที่ดวงไฟบนเสา และกระซิบว่า ลูกทำได้แล้ว จากแสงตะเกียงเล็กๆ วันนี้ได้กลายเป็นแสงสว่างให้ทั้งหมู่บ้าน เรื่องราวนี้สอนว่า ไม่สำคัญว่าเราจะมีแสงสว่างมากน้อยเพียงใด หากใจเราไม่ยอมแพ้ แม้ดวงไฟเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ และบางครั้ง ความพยายามของคนเพียงคนเดียว อาจเป็นแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตของทั้งชุมชนได้